โอเคเราจะมาเล่นตัวนี้กันนะการีการี ไม่เอาการีอ่ะ เดี๋ยวเลือกตัวเองก็แล้วกันเดี๋ยวหาห้องก่อนนะมาแล้วห้องมาแล้วมาแล้วลืมอาจมาแล้ว อุ้ยเราได้อยู่ฝั่งสีแดง เรด กดสิกดเร็วๆกดเร็วๆกดเร็วๆโอเค หาห้องต่อ ริชกดผิดห้องนี้จะได้ไหม เออเลิศได้คือแบบเร็วมาก อ่ะให้ทายว่าจะเล่นตัวอะไรเฉลย ตัวนี้นั่นเองเอลซ่าเอเอลซ่าเอลใจ เอลซ่าเอลใจ เดี๋ยวส่อง skin นางก่อน อุ๊ยอันนี้ก็สวยนะ ร้านค้าพิเศษ อุ๊ย โอเคเดี๋ยวรอเลยก็แล้วกัน มาแล้วอุ้ย ฝั่งตรงข้ามเขามีฮีโร่ทองนะแต่เราอย่าไปตัดสินฮีโร่สิทีมเรามีมาจ้า ทีมนู้นเหรอ ก็ทีมเรามีมาจ้าแล้วก็ ไม่รู้ ทีมนู้นก็มี เดี๋ยวดูก่อนแล้ววะ ก็มีน้องยอนน้องแวนฝั่งตรงข้ามก็มีน้องแวนด้วยแล้วก็ ไม่รู้ ฉันจะเป็นเอลซ่าให้ดูเลย หิมะสีขาว นี่คือหิมะสีขาวนะทุกคนอย่าตกใจอย่าตกใจหนูลูกอย่าตกใจ อย่าทำแบบนี้อย่าทำแบบนี้ได้ไงเราได้คิวเฉย ตึ้ง โอ้ย ถึงโดนก็ไม่เจ็บหรอก โอ้ยแย่งซีนอะ คันซีนสุด เศร้า ไปตีป้อมไปเลยไปตีป้อม เทวนาขอก็แล้วกันนะวิกสีส้มเนี่ย ขอก็แล้วกันนะ แบบนี้คือรอดยากค่ะ ไม่ใช่ แค่บอกเฉยๆว่ามันรอดยากอย่าไปคิดลึก โอเคแค่พากให้มันสนุกสนุกไปเนาะ1 1 1 1 2 1 2 3 1 2 1 2 1เฮ้ โอ้ยเทวนัสกันซีนมาก กันซีนสุด ได้เดี๋ยวเราจะได้เห็นดีกัน มานี่ นี่ยายเทวนัส จะหนีไปไหนจะหนีไปไหนไม่รอด โอ๊ยรอดไม่ได้โอ๊ย โกรธนะโกรธ มาสิมาสิแก้แค้นความแค้นแค้น ฟิกแล้วมันหยุด ฟิก ครูบาช่วยหมูเด้งด้วย อย่ามายุ่งกับเพื่อนฉัน อย่ามายุ่ง อย่ามายุ่งกับเพื่อนฉันนะ ออกไปเจ้าด้วย ไป แช่เลยเลิศ เวอร์เกิน อย่างน้อยไว้พลังความแค้นก็ปลุกในใจนะ <laughs> โอ๊ย เศร้า ครูบา ครูบาหนูจะตามครูไป นี่โอ๊ยไม่โดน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  สังกัดอาชีพโอ๊ยน่ากลัวอย่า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 ซีซีชามาก แวนพอมาได้ไงอะ มาต่อแล้วมาต่อแล้ว แค้นแค้นแค้นใครเอ่ยแค้นใครเอ่ยแค้นแค้นแค้นเทวนาสแค้น พลังความแค้น โอ๊ย เทวนาส ฝากไว้ก่อนเถอะ มาเร็วมาเร็วเดินไปก่อน โอ้มีแววว่าจะได้กลิ่นถึงคำว่า The Fix เพราะว่าเราออกของน้อย น้อยเกินไป ก็คือหนังสือเพิ่มพลังเวท40เลิศ ไม่มีใครดีทุกแม่คุณค่ะ บอกเลยนะ ว่าอย่า มาเล่นกับน้ำแข็งเนาะไม่งั้นมันจะหนาวตายหรอ หน้าหนาวประเทศไทยนี่ไม่มีใครห้ามได้ให้เราอย่ามาเล่นกับไฟร้อนแล้วสิไม่ดี ฝากไว้ก่อนเถิด เฮ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตึงตึง ริชออกนี้เลย นี่ แค้น เราไม่ทำอะไรหรอกเราแค่พังป้อมปีวันๆน่ะช่วยเขามาตีป่าหน่อยเนาะ เดี๋ยวบาบามาซาซีเบบีบาซาดีตีเลยตีเลยเลยตบมือให้เสียงตบมืออย่าคิดลกทุกคนเสียงตบมืออย่าคิดลก แต่นี่ก็จะคิดหรอก นี่ก็จะคิดนะนี่ก็จะคิดเนาะน่าเบื่อน่ารำคาญ อย่ามาเล่นกับไฟร้อนๆสิไม่ดี อย่า โอ้ มาจ้าโหดเกิน ไร AFK คุณผิดเนาะ คุณถูกจับในข้อหารังแกผู้อื่น โอ๊ยน่ากลัว ก็จะเข้าไปบู อุ๊ยอุ๊ยน่ากลัวอย่า อย่ามาจับ โอ๊ยอย่ามาเตะอย่ามาเตะอย่ามาเตะช่วยด้วยครูบา เราต้องยื้อชีวิตแล้วก็กลับมาได้อย่างสวยงาม สวยงามไหมถ้าสวยงามไหมอ๋อ น้องทอนไม่เห็นเนาะทอนไม่เห็นเนาะ มาจ้ามานี่ก่อน ก็จะถึงแล้ว อีก11 วิโอ้โหนานมาก นานตรงไหนแค่11 วิ คือผู้นำหัวใจประชาธิปไตยสื่อสารได้นานาชาติฉลาดจริงเรียนสนุกสุขใจฝ่ายค้นหามุ่งมาพัฒนาไม่หยุดนิ่งคนให้พบชื่นชม สู้ซ่าสู้เอาเพลงเชียร์ลีดเดอร์มาเลย ช่วงนี้ก็อ้อน่ากลัว ไปดีกว่าอ้อ เอ๊ะตรงนี้มันจะมีไฟแต่ก็ไม่รอดเนาะตรงนี้มันจะมีไฟแต่มาไม่ทันเนาะ อยู่ในยุคดึกดำบรรพ์ ฉันอยากบอกเธอตรงนี้ว่า way got it no got it no way got it no got it no แค่นี้แหละที่อยากจะบอก อยากบอกว่า อยากจะกรี๊ด อยากจะร้อง ตุ้มอย่าไปโก้คัน โดนแน่ แวนออกอะไรย่ะ ช่วยบอกด้วยนะว่าออกอะไรแต่ตอนนี้มันจะออกโอ้ยไม่ทัน ทอนแรงมากเลยอะทุกคน คือทอนอะแรงมาก สามคนนี้หายนะพอน้องทอนอะ ตึกตึกบาบาบาซาซีเบบี้บาซาดีบาบาบาซาดาบาโอ๊ยน่ากลัว ทอนมาเท่ากับจบ อุ้ยได้ triple kill แต่น้องทอนตาย วู้ อันนี้ไม่กลัวใครเลยนะกลัวน้องทอน คนเดียว มาแล้วมาแล้วมาแล้วตื่นขึ้นมาจากนรกแล้ว ทุกคนรีบไปจกบ้านเขาเร็ว ใช่ แต่ทอนกี่บาทคะคุณลูกค้าโอ้ไม่ใช่แล้ว ทอนกี่บาท ทอนกี่บาท13 บาทเหรอ แรงมาก ใครเข้าไปนี่คือโดนใช่ไหม อ่ะฮือ อ่ะฮือ นี่คือเสียงหัวเราะแบบอร่อยอร่อย แบบผู้ดีอังกฤษเนาะ เสียงหัวเราะแบบผู้ดีอังกฤษ หายไปไหน อร่อยมากเลยสิเทลวานัสอร่อยมากเลยใช่ไหมฮ่าฮ่าฮ่ามันอร่อยมากเลยใช่ไหม แรง บอกเลยว่าแรงแรง เสือ แวนจ้ะ แวนเนาะไม่ใช่วอไฮ คนละตัว โปรดแยกให้ออกเพราะว่าฉันจะแช่แข็ง Let it go Let it go แค่ห่มผ้าและก็หนาว Let it go ทอนตายไหมโอ๊ยไม่ตายจะได้เป็นเอ็มไม่ได้ โอเคก็ชนะไปแบบ ไม่ easy ตัดมาให้ดูแค่นี้แหละเพราะว่ามันยาวมาก ไม่มีศึกอะไรให้ดูเลยมีแต่ตายตายตายแล้วก็ตาย แล้วใครจะได้เอ็มอยากดู เฮ้ยฉันได้ M ฉันได้ M ฉันได้ M เย้เย้ฉันได้ M ฉันได้ M ฉันได้ M วู้ฮู้ และจะมาสอนอะไรเล็กๆด้วยน้อยๆด้วยนะ ใครชอบก็กดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ด้วย ถ้าไม่กดไลค์ ขอให้ไม่มีใครเอานะจ๊ะ พูดแค่อ่อนๆนะ จะมาสอนพวกหนูหนูนะ จะมาสอนทุกคนนะว่า ถ้าให้ฮีโร่ขยับยังไง ไปที่ปรับแต่งคือตรงนี้ ปรับแต่ง แล้วก็ สมมติว่าเราเอา น้องเอลซ่ามากดไปที่โมเดลตึก แล้วก็รอแป๊บหนึ่ง แล้วก็มาแล้ว แล้วถ้าเราอยากดูฉากเปิดตัวก็ ไปที่ฮีโร่แล้วก็จิ้มฮีโร่ที่เราเลือก
ดาบน้ำแข็งจะช่วยข้าปกป้องอาณาจักรมังกร
คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้แหละ เพราะว่าลง ROV ไป3ตาแล้ววู้ฮู้ไม่ใช่3ครั้งเลยวู้ฮู้ดี